ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านพี่น้องเกษตรกรครับ สาระในส่วนของเมื่อวานนี้ในเรื่องทฤษฎีในการสร้างความสมดุลให้กับพืชเพื่อการเจริญเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยยังไม่จบนะครับเรามาฟังกันต่อในเช้าวันนี้ ส่วนแปลงที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ในดอกชุด ที่สองซึ่งเป็นชุดธรรมชาติชุดใหญ่เนี่ยก็ด้วยเหตุผลตรงนี้เองว่า ความสมบูรณ์ไม่พร้อม ใบด้านนอกมีแค่สองรุ่นใบ ไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวแขนงภายใน ไม่มีการใช้ตัวฮอร์โมนเพราะว่าคนที่จะทำในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นกรณีเดียวคือ ท่านต้องไปควบคุมฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid โดยการทำสาร ถ้าท่านจะแต่งแบบนี้ท่านต้องทำสารเพื่อให้สารนั้นเป็นตัวควบคุมฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ถ้าท่านใช้ทฤษฎี Sink and Source คือต้องทำแขนงให้เป็นใบแก่ ต้องทำทุเรียนใบด้านนอกให้เป็นใบแก่และใบแก่เหล่านี้ต้องมีอายุครบสามเดือน คือแตกตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาหรือสิงหากันยาตุลา เขาออกดอกได้ถ้าไปเจอกับสภาวะอากาศหรือสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวย อันนี้เฉพาะเรื่องของการออกดอก เท่านั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นประเด็นที่เราพอจะเห็นภาพ จากสิ่งที่ผมได้ ติดตามข้อมูลแล้วนำมาเป็นเหตุผล ตรงนี้เป็นการอธิบายในดอกรุ่นที่สองทีนี้มาดูดอกรุ่นที่สามครับที่เพิ่งออกอยู่ในช่วงของเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนกุมภาและเดือนมีนา สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำไมทุเรียนชุดนี้ถึงเป็นดอกชุดสุดท้าย ทำท่าเหมือนจะออกดอกกลายเป็นแขนงอีก บางสวนบางพื้นที่อาจจะได้ดอกครับอย่างเช่นพื้นที่ตามพื้นที่สูงคือแนวภูเขา อาจจะเป็นทางโป่งน้ำร้อนทางเขื่อนคีรีธานทางจะขลุงตราดบางส่วน เหตุผล เนื่องจากในส่วนของการเปลี่ยนแปลงใน ดอกชุดที่หนึ่งต้นไม่พร้อม ดอกชุดที่สองเกิดการแตกใบอ่อนดอกชุดที่สามครับมาถึงจุดชุดที่สามก็เท่ากับว่าเขาสมบูรณ์ พอแล้ว แต่สิ่งที่บางสวนกลับไม่ได้คือการสมดุลในลักษณะของสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากอะไรเนื่องมาจากฝนตกพายุฤดูร้อนความชื้นสูง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่เครียด เท่ากับว่าปริมาณในต้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid สูงขึ้นมากจาก คำตอบคืออะไรแขนงที่แตกตาดอกเปลี่ยนเป็นแขนง นั่นคือคำตอบที่เราไม่ต้องไปหาเครื่องมือตรวจวัดเลยครับแค่ท่านมีภาษาใบที่ทำความเข้าใจได้ท่านก็มีคำตอบ ถามว่าแล้วทำไมมันไม่เครียดก็คือเกิดจากความชื้นสูง เกิดจากฝนตกเกิดจากพายุฤดูร้อน เอาแล้วทำไมบางพื้นที่เขาได้ก็เพราะว่าฝนมันไม่ตกความชื้นสัมผัสในอากาศก็อยู่ในระดับสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฝนไม่ตกเขาก็ออกดอกได้ ในบางพื้นที่ไม่เหมาะสม ก็ไม่ออกดอก เลยกลายเป็นว่า ในดอกชุดสุดท้ายดอกที่จะบานก็เจอฝนดอกที่กำลังจะออกก็เจอฝน ให้เข้าใจอีกประเด็นหนึ่งครับถ้า กรณีทุเรียน ถ้าอยู่ในสภาวะที่อากาศร้อนจัด แสงแดดยาวนาน ความชื้นสูงมาก ฮอร์โมนที่สร้างอยู่ภายในต้นทุเรียนก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid มันจึงกลายเป็นทฤษฎีว่า ซี เอ็น ratio N สูง ถ้าเป็นระดับฮอร์โมนก็คือจิบสูง ถ้าเป็นหลักทฤษฎี Sink and Source ก็คือใบอ่อนมา จึงเป็นเหตุที่ทำให้ออกดอกไม่ได้ แล้วเราจะไปแก้อย่างไร เราก็แก้ด้วยหลักการก็คือการปรับสมดุลของฮอร์โมน เราก็ให้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนเข้าไป การไปปรับ Sink and Source ก็คือพยายามที่จะให้ใบอ่อนไม่ออก แล้วก็ให้เป็นใบแก่ เพื่อให้ใบแก่เหล่านั้นผลิตพลังงานเพื่อการออกดอก นี่คือเฉพาะเรื่องของการแค่การขยายพันธุ์ก็คือการออกดอก ภาษาที่เราเห็นจากในส่วนของสิ่งที่ทุเรียนแสดงออกนั้นเราก็จะเป็นภาษาใบ พี่นศกรครับท่านสังเกตได้เลยว่า ถ้าทุเรียนต้นใด ใบเล็กปลายเรียว ยอดพุ่ง ใบเหล่านั้น จะออกดอกยาก ถึงแม้ว่าจะเป็นยอดตั้ง แต่ถ้าเป็นในลักษณะใบแก่ใบดำใบตันยอดอั้น ใบเหล่านี้ สามารถที่จะออกดอกได้เร็วและออกดอกได้ดี แสดงถึงระดับ ของสามทฤษฎีให้เห็นเลยว่าถ้าพูดถึง ซี เอ็น ratio ก็คือไนโตรเจนสูง ยอดจะเดินตลอดจะเดินยอดอย่างเดียว ถ้าพูดถึง Sink and, and Source ก็คือใบอ่อนพยายามจะสร้างอย่างเดียวเหมือนกันเมื่อสร้างใบอ่อนตลอดไม่มีเวลาพักตัวคือใบเนี่ยต้องมีอายุครบสามเดือนเขาจึงจะสะสมถ้าใบสองเดือนแล้วแตกใบอ่อนเท่ากับต่อยอดต่อยอดเท่ากับว่าไม่มีเวลาสะสมเมื่อไม่เวลาสะสมพลังงานที่มีอยู่ในใบเก่าก็ต้องถูกส่งไปเลี้ยงใบใหม่พอจะพอกำลังจะสะสม เดือนที่สามแตกใบอ่อนอีกก็ต้องไปสร้างใบใหม่เท่ากับว่าไม่มีพลังงานที่จะสะสมเมื่อไม่มีสะสมก็ไม่มีโอกาสที่จะย้อนถอยกลับลงมาที่ท้องกิ่ง หรือถ้าทฤษฎีในเรื่องของการไม่ สมดุลก็คือฮอร์โมนไซโตไคนินไม่สร้าง ที่ฮอร์โมนไซโตไคนินไม่สร้างก็เพราะว่า ไม่เกิดสภาวะคำสั่งให้สร้างจากเอทิลีน นี่เป็นหลักการครับเพราะฉะนั้น ประเด็นที่ผมยกตัวอย่างให้เป็นความรู้ความเข้าใจว่าแค่เพียงคำตอบว่าทำไมปีนี้ทุเรียนจึงออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยากแล้วแตกแต่แขนงแตกแต่ใบอ่อน ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ในโครงสร้างของความสมดุลเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องย้อนกลับไปดูต่อโครงสร้างความสมดุลทางดิน โครงสร้างความสมดุลในเรื่องของเอ่อ ภายในสวน คือสภาพสวน โครงสร้างของสภาพอากาศ ซึ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเราจะต้องนำมาพูดคุยให้เป็นความเข้าใจในลักษณะของแนวทางในการปฏิบัติ เพราะว่า ถ้าเวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราจะมีคำถามเดียวว่า ใช้ปัจจัยอะไร พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับ คำว่าปัจจัยการผลิตเหล่านี้เนี่ย มันมีอยู่สองหลักการ หลักการสำคัญก็คือ ให้ไปเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโต กับหลักการที่สอง ให้ไปเพื่อไปต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ การให้ความ คิดในแนวทางการใช้ปัจจัยเนี่ย สมมุติว่า ในระยะนั้น ทุเรียน ไม่ออกดอกเพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ปัจจัยที่เราใช้ก็จะเป็นปัจจัยในกลุ่มที่ไป บังคับให้พืช เกิด การเจริญเติบโตเป็นปกติในสภาวะที่อากาศไม่เอื้อ หรือ ในอีกกรณีหนึ่ง ในสภาวะที่ ต้นทุเรียนไม่พร้อมต่อการออกดอก เราก็จะใช้ปัจจัย ปัจจัยเหล่านี้นำไปใช้เพื่อที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตของทุเรียนให้เร็วขึ้น เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นออกดอกเกิดการขยายพันธุ์ ในปัจจัยหลักๆที่เป็นกลุ่มที่จะไปต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ผมมีแนวคิดแตกต่างจากในปัจจุบันครับก็คือเราจะต้องให้ปัจจัยให้กับพืชให้กับทุเรียนเป็นผู้สร้าง มิใช่เราจะไปสร้างบรรยากาศเทียมเราจะไปสร้าง ทางระบบรากเทียมหรือไปสร้างสิ่งที่มันไปต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมนั้น เข้าสู่จุด ของการที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้ เราไม่สามารถทำได้แน่นอนครับ เหมือนกับฝนจะตกแล้วเราจะไปบังคับให้ฝนไม่ตกมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เป็นไปได้คือเราให้ปัจจัยไปในพืชเพื่อให้พืชนั้นมีภูมิต้านทานมีความแข็งแรงมีแรงต่อสู้ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าร้อนไม่ว่าแล้งไม่ว่าหนาว นี่คือหลักในการใช้ปัจจัยเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการใช้ ในแต่ละสภาวะการเจริญเติบโตแต่ละระยะของพืชและก็แต่ละระยะของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นก็จะเป็นเป็นคำตอบว่าพี่น้องเกษตรกรที่เลือกใช้ปัจจัยการผลิตเนี่ยได้ผล ก็เพราะว่าไปตรงกับประเด็นในส่วนของความต้องการของพืชในเวลานั้นหรือการไปจัดการให้พืชทนทานต่อสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเราใช้ปัจจัยในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้ไม่ถูกต้อง ก็จะกลายเป็นว่า ปัจจัยที่เราใช้กลับไม่ได้ผลจึงเป็นคำตอบในส่วนตรงนี้ให้กับหลายท่านที่ถามว่าท่านก็ใช้ตัวนั้นใช้ตัวนั้นใช้ตัวนี้แล้วมันไม่ได้ผลเลยอ่ะ มันเพราะอะไร นี่คือคำตอบในประเด็นคำถามตรงนี้ คือเราใช้ แต่ เราใช้ตามแนวคิดหรือตามสิ่งที่เราได้รับข้อมูลมาแต่ไม่ใช่ไปตรงกับ ปัจจัยที่เราจะให้กับพืชเพื่อ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลานั้นครับ ซึ่งในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามในรายการก็อาจจะยังคงถามนะครับว่าแล้วเราจะต้องจัดการอย่างไรจะทำอย่างไรจะ ใช้ปัจจัยตัวไหนอันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดนะครับผมอยากให้ท่านเห็นภาพในลักษณะโครงสร้างหลักการว่าในการที่เราจะทำให้พืชเจริญเติบโตอย่างให้ผลผลิตอย่างยั่งยืนนั้นมันต้องมาจากหลักการคือการสมดุล ภายในต้น สมดุลภายในโครงสร้างและก็สมดุลหลายอย่างนี่เรายกตัวอย่างแค่ทุเรียนซึ่งยังไม่ได้ลงไปในรายละเอียด เราลองมาดูในทฤษฎีของการสร้างความสมดุลให้กับพืชโดยอีกสักพืชหนึ่งตัวอย่างนั่นก็คือกรณีของมังคุด ถามว่ามังคุด เรามี ความรู้มีความเข้าใจก็เราก็ทำสวนมังคุดมายาวนานแล้วมันก็น่าจะไม่ยากอะไร แต่ ในส่วนของความจริง เราก็ทราบอยู่นะครับว่ามังคุดนั้นเป็นพืชที่ออกดอกยาก บางครั้งออกดอก เวลาที่ออกดอกก็ออกดอกมากเกินไป บางครั้งก็ กลายเป็นว่าถึงเวลาจะควรออกดอกก็แตกใบอ่อน ไม่ให้ผลผลิต บางครั้งก็ให้ผลผลิตปีหนึ่งในปริมาณที่มากแล้วก็เว้นไปหนึ่งปี จริงๆแล้วในหลักทฤษฎีในการสร้างความสมดุล ผมยกตัวอย่างเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพง่ายๆ กรณีของมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึก ถึงแปดสิบเซนเกือบหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นการให้อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องให้ซึมลึกลงไป มากกว่าทุเรียนมากมาย คล้ายๆกับลองกองก็เป็นระบบรากลึกเช่นเดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าประเด็นใบของมังคุดนั้นเขาเป็นลักษณะใบที่มีไขหรือแว็กที่ค่อนข้างจะหนามาก เพราะฉะนั้นไขหรือแว็กที่หนามากนั้นเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขานั้นมีความแข็งแรงต่อสู้กับสภาวะของความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ดี ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตรสามสิบ ยี่สิบ สิบสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบและสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสูตรเร่งดอกชาลีเฟรดสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดและสูตรสิบห้า สามสิบ สิบห้าสูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตรสิบ ยี่สิบ สามสิบและสูตรหก สามสิบสอง สามสิบสองมาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบ ที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทย ในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท๊อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมนโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ ในทาง หลักการสำคัญก็คือว่า ถ้ามังคุดเขาจะออกดอกหรือเขาจะขยายพันธุ์ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีความ สมบูรณ์ที่พร้อม ก็คือมีคุณภาพใบที่ดีเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นเหตุผลสำคัญอยู่เหตุผลหนึ่งว่า ใบของมังคุด ถ้าเป็นใบเก่า ที่อยู่ข้ามฤดูกาลมา จะต้องมีอายุหกเดือนเจ็ดเดือนเขาจึงจะออกดอกได้ ถ้าเป็นใบรุ่นใหม่ ที่เพิ่งแตกใบอ่อนมา ก็ต้องใช้เวลาประมาณ สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนแล้วก็ตีสี่เดือน เขาจึงจะออกดอกได้ เหตุผลก็คือลักษณะด้วยใบที่ค่อนข้างจะหนา ทำให้การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของเขานั้น จึงเป็นไปได้อย่างช้า ในขณะเดียวกัน พอถึงในส่วนของการออกดอกหรือการขยายพันธุ์ องค์ประกอบไม่ใช่แค่เรื่องของความสมบูรณ์ก็คือคุณภาพใบ ตัวที่เราเอามาเป็นตัวกำหนดชัดเจนก็คืออายุใบ นั่นคือ ทฤษฎีที่สำคัญก็คือ ซอสก็คือใบแก่ นะครับต้องเป็นใบแก่ และใบต้องมีอายุ เกินกว่า สี่เดือนห้าหรือหกเดือนแล้วแต่ชนิดของใบ ต้องไม่มีใบอ่อน ถ้ามีใบอ่อนเขาออกดอกไม่ได้ ประการต่อมา ในทฤษฎีที่เรารู้จักกันในเรื่องของ ซี เอ็น ratio ก็คือ ในส่วนของระดับฮอร์โมน ถ้า ระดับความร้อนสูง แสงแดดยาวนานความชื้นสูง ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ภายในต้นมังคุด จะสูงมาก คำสั่งที่เกิดขึ้นคือการแตกใบอ่อน แต่ถ้าในกรณีกลับกัน ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ อุณหภูมิต่ำ ฝนไม่ตก ไม่มีไนโตรเจน ในสภาพจากอากาศการให้น้ำเป็นการสร้างสภาวะความเครียด คำสั่งที่เกิดขึ้นก็คือความเครียดจากเอทิลีนก็สั่งให้เกิดไซโตไคนินก็เกิดการสั่งการให้ออกดอกหรือการขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ทฤษฎีนี้เนี่ยก็จะเอามาใช้กับมังคุดได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงกลายเป็นนวัตกรรมหรือเป็นสูตรสำเร็จสำหรับการทำมังคุดนะครับว่ามังคุดต้นใดสมบูรณ์ปีที่ผ่านมาแตกใบอ่อนปีที่ผ่านมาให้ผลผลิตน้อยปีนี้ใบดี เราก็จะให้เขาเก็บสะสมความสมบูรณ์นานไปหกเดือนเจ็ดเดือน โดยในส่วนของเดือนที่เขาควรจะออกดอก ตรงนั้นเราจะป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อน การป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อนก็คือการไม่ให้ปัจจัย การไม่เข้าไปดำเนินการอะไรการตัดแต่งกิ่งเปิดโคนคาดโคนลมควันการใส่ปุ๋ยเป็นการกระตุ้นให้มังคุดแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จ จึงกลายเป็น หลักการตรงนี้กับมังคุดที่ ต้นสมบูรณ์ใบแก่ มีความพร้อมต่อการออกดอก แต่ในทางกลับกัน เราไม่สามารถที่จะใช้หลักการนี้กับมังคุดทั้งสวนในต้นได้ เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ก็คือมังคุดต้นที่เคยให้ผลผลิตดก มังคุดที่ต้นสมบูรณ์ไม่พอ มังคุดที่เขาแตกใบอ่อน เราก็จะมีกระบวนการใส่ปัจจัยเข้าไปทุกอย่างครับ เพื่อที่จะให้มังคุดเหล่านั้นมีความสมบูรณ์ จนกระทั่งเขาเก็บสะสมความสมบูรณ์พอ คือมีอายุใบเป็นใบแก่ ไปประกอบกับความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ ไปประกอบกับสภาวะฝนทิ้งช่วงที่ไม่มีไนโตรเจน หลังจากนั้นเราจึงจะสร้างความเครียด เมื่อสร้างความเครียดเสร็จเราก็จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก ซึ่งมันก็จะเป็นขั้นตอนตามที่ได้อธิบายมา ดังนั้นในส่วนของมังคุดในแปลงเหล่านี้จึงเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง ก่อนการออกดอกของมังคุด เราจะต้องป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อน เพื่อให้เป็นใบแก่ที่สมบูรณ์ ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นซอส ในส่วนของต้นที่ไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องเข้าไปจัดการให้เกิดการแตกใบอ่อน ให้ใบอ่อนเหล่านี้เป็นโรงครัว จนกระทั่งได้ครบอายุ ก่อนหมดฤดูกาลเขาก็ยังสามารถที่จะออกดอกได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราใช้นี่นะครับ จึงเป็นปัจจัยในสองลักษณะดังที่ได้อธิบายมา ผมเคยอธิบายไว้ในเรื่องนี้แล้วว่า เราสามารถที่จะทำให้มังคุดใบแก่ออกดอกได้ เราสามารถที่จะทำให้มังคุดออกดอกติดผลได้สม่ำเสมอทุกปี อยู่ในระดับตรงกลาง ไม่ใช่มากสุด ปีถัดไปน้อยสุด อันนั้นคือไม่ใช่ในหลักการ ต้องให้เขาออกทุกปีอยู่ในระดับกลางแล้วก็สม่ำเสมอไป อันนั้นคือหลักการสำคัญที่ได้อธิบายมา เราก็ต้องจัดวงจรใบ ที่จะออกดอกรุ่นแรกก็เป็นใบแก่ ที่ออกดอกรุ่นหลังก็จะเป็นใบที่แตกใบอ่อน ดังนั้นในการใช้เทคนิคการสร้างความสมดุล ถ้าเราจะพูดถึงปัจจัย จะแตกต่างจากทุเรียนอย่างมากทีเดียว เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปจัดการสร้างความสมดุลนั้น มันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมด้วย ทำไมในส่วนของหลายท่านที่ติดตามสาระในรายการของเรา เราเคยบอกไว้ว่า เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมจึงไม่ควรเข้าไปดำเนินการอะไรเลย เพราะการเข้าไปแต่งกิ่งเปิดโคนลมควันใส่ปุ๋ยให้น้ำ เป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อน เราจะทำกับต้นที่ใบพร้อมใบสมบูรณ์ ในปีที่ผ่านมาเราเพิ่มเวลาขึ้นมาอีกเป็น เป็นเดือนกันยากับเดือนตุลา ซึ่งมังคุดทุกต้นออกดอกได้ดี เป็นดอกรุ่นแรก เนื้อหาสาระยังไม่จบครับ แต่เวลาของเราหมดก่อน ลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ